ส่งคนไข้เสร็จแล้วก็คือหิวมากไม่ไหว แล้วเดี๋ยวหาอะไรกินแล้วเอาไปกินบนรถ EMS ละกัน หิว ลงเวรแล้วจ้า ตอน 10 โมงหน้าสดมาก
S S กับ
น่ากลัวเกิน
เนี่ยบวกกันมากกว่า35
ช่วยด้วย นี่ What happened? <gasps>